สวัสดีครับผม จากกรณีที่ นายตำรวจ อดีตนายตำรวจใหญ่นะครับ ท่านแต้มนะครับ ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับกรณีของ <coughs> ไอ้หนุ่มบีเอ็มนะครับ คือแกพูดชัดนะ ไปฟังคลิปแกดูนะครับผม แกพูดชัดนะว่า ข้อหาที่ตั้งให้ไอ้หนุ่มบีเอ็มเนี่ยมันเบาไปนะครับ มันเบาไป ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสโน่นนี่นั่นเนี่ยแกบอกมันเบาไป มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่จะเป็นข้อหาเนี่ย แต่มันไม่ตรงกับความเป็นจริง ไม่ตรงกับเหตุการณ์จริงนะครับ แกบอกว่าไอ้หนุ่มบีเอ็มเนี่ย โดนข้อหาพยายามฆ่าได้นะครับ เพราะว่าถ้าจะมอง ถ้าจะคิดตามท่านแต้มเนี่ยก็เห็นด้วยนะ เพราะว่ามีความตั้งใจชัดเจนนะครับ มีเวลาคิด มีเวลาคิดไตร่ตรองนะครับ ช่วงที่กำลังขับเนี่ย เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาจะปาดไม่ปาดเนี่ย มีเวลาคิดไตร่ตรองนะครับ เล็งเห็นผลที่จะให้เกิดความเสียหายนะครับ จะคิดรอบคอบไม่รอบคอบไม่รู้แหละ แต่ผลที่ออกมาคือ สาหัสนะครับ ถึงกับเข้าห้อง ICU นะครับ คือมันตรงกับข้อหาพยายามฆ่าเหมือนกับที่ท่านแต้มพูดได้เลยอะนะครับ พยายามฆ่าไตร่ตรองไว้ก่อนด้วยนะครับ ท่านเรวัตก็ออกมาพูดนะว่ามันเป็นพยายามฆ่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นเรื่องเล็กแล้วล่ะครับ ตอนนี้เพราะว่า ดูแล้วทั้งกลุ่มก๊วน สป.สายไหมนะครับ ทั้งคนรอบข้างนะครับ ชักจะเริ่มสั่นๆ หนาวๆ ร้อนๆ กันแล้วนะ ใครจะขึ้นแหล่ไม่ขึ้นแหล่กันแล้วนะครับ เพราะว่าใครที่มีส่วน ใครที่เคยรู้จัก ใครที่เคยเข้าเฟรมเข้ากล้องเนี่ย ตอนนี้โดนจับตาหมดนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่า เรื่องนี้น่าจะเอากันถึงขนาดสุดซอยนะครับ น่าจะไม่ใช่มวยล้มต้มคนดู